สิบหนึ่งสิบ
สิบสองยี่สิบ
สิบยาก
แม่นว่
ตานี้
อีกแล้ว
าอย่าว่าถอยอย่าฟ้าว่า
ตานี้นะเพราะว่ามั่นใจมากจะไม่ยาก
อย่าฟ้าเบา
จะไม่ยาก ถ้าทำมันถูกก็ถูกถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียเยอะ
ไฮโลมันสูงเจ๊เจ้าคันเจ้าอยากต่ำนี่บ่เสียเงิน
อยากให้เจมึงเลยนะว่าเจเจเด้อ
อยากให้เจ๊บ้างเนี่ย เจ๊จะเอาลงมาให้
เดี๋ยว
หกสี่สาม
หกสี่สามเลย ยังละสิบใบบ่ สี่ห้าหก
อ่ะ
สามสอง
ห้าใบ
ได้หกสี่
เล่นห้าสี่เอียวเลย
แน่ นี่เขามีเครื่องบันทึกอยู่ว่าจะไม่ยัก
สามใบ
มันขาดตานี่ดิอ่ะ
ให้เพิ่นยักโลด
นี่
ไฮโลมันบ่ออกต่ำก็แล้วกัน สี่ต่ำหาสี่เอียวลงหกสูง โอเคมาเรียบร้อย
เปิดดูขยับมันเนี่ยจะดูให้มันชัดๆเลย ว่าห้ามันจะมีสองตัว น่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดจับ
ชีวิต ชีวิตจะ
ไม่ได้เลยวันนี้
หาสี่เอียวบ่ถูก แล้วก็อันไหนอีก
<laughs> โอ้ยแต่ตอนนี้ ยังว่ามันสิมันแดนมายังหานะ
หกบ่มา
โอ้ยสามสามแล้วก็ยังจะเป็นห้าอยู่
คิดว่ามันจะเป็นห้าสองตัว มาหนาตัวเดียว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้า
บ่มีไผถึงเนาะ
บอ
ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจรอนดี้ถูกคนเดียว
ห้าสามสองก็แล้วหนูเฮ้ย
มันสามสามนาทีบางหัน
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบอ่ะ
ข่อยว่าบ่มาตำแน่นอนว่าตั้งหน้าหัน
สามสามแล้วก็เป็นตาต่ำอยู่หรอก
ข่อยยันติสองมาติ สามสามสองอีก
เออ
โดนแล้วข่อย
สามสามสองก็ได้เลยนะ
เงียนหน้าไปแว่
งั้นจะบอกไปก็ว่าเขายกตรงๆเลย
ข่อยก็ว่าเอี้ยวน่ะว่าตา
หกกับเอียวอีกแล้ว
ว่าหกกับเอี้ยวแล้วเอี้ยวแล้ว
คือเก่านี่แหละ
เก่าเลยว่า
ย้ำย้ำ ย้ำใช่ไหม
เอาตอกย้ำจักว่าตอกย้ำให้ตอกย้ำตัวเอง
ยกตรง ยกตรงตรงมาซาน
เอามาในนางเดียว
เป็นเอียวน่ะบอก
อืม
ไป
เต็งหกกักหกห้า กักใบว่า
เดี๋ยวเราไปยัก
ยากแล้วเนาะ
เอามาในนางตำ
ตำเอียว
ตำนี่เออกักหกห้าตำยาวมา
ตำซื่อ
โอเค ตามสองเอามาอย่างละสิบมันบ่
อืม
เป็นสะไว้ หก หกสูงไปเลยมันแบบมันถั่ว ไปเท่านั้นแหละยังบ่แพงมาเลย
โซนนี้นะเอาแต่โซนนี้
จ้ะ
ถ้าจ่ายก็ไม่ต้องเยอะ
เอามาอยู่ มาอยู่หกสามเอี่ยวเหลือหกสามเอี่ยวอยู่เอี่ยวเดียว ต้นยาวหกสามเอี่ยว
อืม
อยู่เอี่ยวเดียว ตัวนั้นกักหกห้านะ มากักหกเอี่ยว
ตีหกบ่
เต็งก็เอา
เออ
หก
มากักหก
ทั้งหมด
สามเดียวก็พอดีละสะไว้
เอี่ยวเบิดเลย กักหกเอี่ยวเบิดเลย
แต่ของเอียวโอเค
กักหกเอี่ยวต้นยาวหกสามเอี่ยวแล้วก็
หกแยกตัว
อยู่เอี่ยวเดียว
หกหกห้าได้ลูก
เอี่ยวบ่มีเอี่ยว
นั่น
หกห้าสาม
หกโอ้เต็มเลย
โอ้ย
หกหกห้ากูบอกมึงว่าเป็นหกหกห้าไม่ต้องมา
หกสามเอียว เอียวเดียวอ่ะสามเอียว
อืม
อันนี้
กักหกเอี่ยว
สอง อ่ะต้องเอาไป
โอเค
ห้าหมื่นบอกมา
เดี๋ยวค่อยซ่อมให้เบิดเลยนี่
แต่งตัว
กิน
หกหาจังไว้นะ
นี่ดิ
ไม่ใส่หกห้า
เขาหากี่ใบ
หกห้าของเจ็ดนี่แหละ
จอยไม่ได้เล่น
แต่หกหามีแต่หกสูง
มีหกหามีอยู่
สามใบเนี่ย
สาม
ไม่สามกับสี่
เราเล่นฝั่งนู้น
เก้า
มีหกสี่หกสูงหกห้า
เราเล่นต่ำ
เอาบ่
อืม
สิบ
เอาจะเอามาได้ใส่ซะนี่
นี่แหละมาจากนี่ที่เจ้าว่าเอาไว้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ฝั่งนี้เล่นต่ำ
มันมีหกสูงกับหกสี่มันบ่หั่น
นี่หกห้าก็มี
หกหาก็มีบ่แม่นมีตัวกักบ่หกหามันตัวกักบ่แม่นบ่
นี่มันมีมันมีหา หาใบกับสี่ใบมันอยู่จังซี่
เอาบ่
อืม
อืม
โอเคเอาเอาเอาหกหาเท่าไหร่หกสี่
ไม่รู้ว่า อืมเนี่ย
ขั้นจากตัวนี้สี่ตัวนี้ห้า
เอ้ยหกหาเท่าไหร่หกสูงเท่าไหร่ หกหาเท่าไหร่หกสูงเท่าไหร่
เพราะว่า มันกลายไปเต็มหกห้า
อันนี้สิบใบจ้ะ
อืมสิบใบ แล้วหกหาเท่าไหร่
ของหาจากใบเกมันมันมันมีทั้งหมดสิบเอ็ดสี่ใบ
สี่ใบ สิบเอ็ดใบบ่
เนี่ย มันมีหกใบกับสี่ใบเป็นสิบใบ
สิบใบบ่ สิบใบก็นี่สี่ใบ
เอออันนี้สี่ใบ
อืม
อันนี้สิบใบ
อืม
โอเค
อันนี้สี่
รู้เรื่อง
อันนั้นสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสามสี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าหมื่นเอาเดี๋ยวค่อยสอบมาอีกห้าหมื่น
เนี่ย อันหกสามเอียว
หกสามเอียวแล้วเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสาม
สองหมื่น เป็นสี่หมื่น
แปดสามเก้าสี่สิบไป สี่หมื่น
เดี๋ยวสอบอีกหมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยเอา
ตัวกักวะ
กากับติ่งเนี่ย
โอเค
อืม
ครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หกสูงสี่ คอยเก็บคอยเรียบอาจจะได้เงิน
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ค่อยบอกเอิญค่อยเป็นแซงตาเนี่ย
เออ
เอาเนี่ย
สี่ใบ
หกสูงหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
เสียเสียหนัก
เจ็ดแปด
โอ้เก็บแม่นหกหาสามเก็บบอลงเก็บบอลง
เก้ายี่สิบ ไป
ทางนี้ก็ไม่ได้หกห้าสามเป็นไปได้
ซื้อๆนะ
นั่นแหละ
ยังไง เอาอีกลูก
เอาอีกด้วย
เอาอยู่
ลงมือขยันกันนะ
อย่าโลภมาก
สักใบ จะหลบมากไป
อย่าโลภมาก
เศร้าไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ้าวโซนนู้นละ
อีหยังสองต่ำบ่
อืม
เอามาใส่หกสูง
เหลือแต่ห้าสามใบเหมือนเดิม
โอเค
โต๊ดยาวห้าสามสอง เหลือห้าสามสองอยู่ต่ำสามต่ำสามได้ยี่สิบใบเนาะ
ยี่สิบใบ
ยี่สิบใบยี่สิบใบที่เหลืออยู่ต่ำสอง
อืม
อืม ตัว ตัวเต็ง กักสามสองเลย
โอเค
ตัวเต็งตัวกักนะอยู่สามสอง
อืม
ยันมาหาอยู่ตัวนึงวะ สี่หกเอี่ยว
โดน ตัวนี้กับตัวนี้
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ยี่สิบใบ
ออกสิบเอ็ด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
ยี่สิบใบ
อัน หกหาเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
สองหมื่น
โอเครู้เรื่องตัวเต็งหกเท่าไหร่
ยี่สิบใบ สิบหก
สิบใบ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งรู้เรื่องเป็น สี่หมื่น ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะเต็งหกไป
แบงค์
เต็งหก เก้าหกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะเก้าหกห้าไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปสี่ห้าหก
โอเค
กระดึบกระดึบกระดึบ
โอ้ เล่นไม่ได้แล้วนะไงต่ำมันไม่ออก
ไม่ออกต่ำ ไม่ออกที่สูง
เอ็ด
อืม
สูงกับสิบเอ็ด
แต่พอมาสูงก็จะไปต่ำอีกมัน มันก็จะออกต่ำ
อ๋อหนึ่งหนึ่งสอง ที่เจลง
เลยเจ
หกสี่สอง
ที่เจลงไอ้
อันนั้นหกสี่สอง
ก้อนหน้านี้ไหม
หกสี่สอง
ก้อนอกหกสี่เอียวเนาะออกอิหยังก่อน
หกสี่
โอ้เดี๋ยวมาถาม
ยังวะ
โอ้
ไปถามย้อนดังแน่
พึ่งใครไม่ได้เลย
เพิ่งไผบ่ได้เลยวะ
หกห้าสาม
memory มันไม่จับ
เออ
หกห้าสาม
หกห้าสามเพิ่งไผบ่ได้เลย
memory memory มันไม่จับมามันเต็ม
ไปรับกิน อันนี้หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกสี่สอง อยู่หกสูง ที่แรกข่อยเต็งสามเนาะจะไปเต็งสี่เนาะ
อืม
เต็งสี่แต่ไปเต็งหก
ไปดู
หกห้าสาม
ไปดู
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเก้าสิบ
อ่ะ
โอ้ของเจ๊
อ่ะกันไปก่อนต่ำสาม
เที่ยงเนี่ย
สี่สอง
อ่ะสิบเอ็ด
สี่สอง กันไปก่อนหกสองมา อ๋อบ่เกินหรอวะ
ไม่เบิด มาเบิ่งว่า
หนึ่งสองสาม
น่าเกิดก็สิเกินสี่เพราะฉะนั้นก็
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สิบแปดไป
อืมไปเปิด ใส่ตัวกันไว้คอยมักหกห้าสาม
ห้าสองเดี๋ยวสิบเอ็ดอีกแล้ว
เอา
สิบเอ็ดอีกแล้ว
สิบเอ็ดอีกแหละ
บ้าอยู่ว่าสิเอาซาซิเวตในใจ แต่ว่าว่าสิแทงหาสี่เอียว โอ้ยหาสี่สอง
เดี๋ยว
บ่มีไผถือ
โอ้ย
แม่นบ่
อืม
มา
ป๊าดที่โถเกียงตับที่เป็นทรงนี่
เอา
เย็นเก
จะแรงแกง
อุตส่าห์กันได้เด้นี่
สิบเอ็ดอีกแล้ว
นั่งคารวะ
กันก็ยังไม่เข้าอยู่
เออ
จะนั่งคารวะ
กันต่ำกันสูงออกสิบเอ็ดเรียบร้อยดีเป็นทรงนี่ โอ้
อุ๊ย
อืม
เต็งสอง
คุณอ่ะไปเบิดไหม พี่คอยไหม
ไปเบิดแหน่คอยเต็งสองน่ะ
บ่มีเห็นดอกนึงค่ะ
มันมีเจ้าคือเปิด
พยายามจะลง <laughs> อ้าปาก
แน่ เออจังซี่ล่ะมีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ เต็งสี่ ต้นหาสี่ เต็งหกไปเต็งห้า เออ
อืมสิบใบเนาะ สี่สองเดียวไว้ใช่ปะ
สี่สองเอียวเอาไว้น้ำมือข่อยนี่มานี่
<laughs> ไป
สี่สองเอียวมันบ่
อืม
ใส่สี่ตำไป หกสองหกสองกับหกห้ามาเนี่ย
สอง
หกห้า สี่อะไรวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง สองเอียวพร้อม สี่ใบแล้วสองเอียวเนี่ย
อืม
ใส่สเต็ปกลางสามสี่ห้าเปิด
สามสามเอียว เอียวเอียวสาม
หกห้าโดนหกห้า
หกห้าเอียวตึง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 เล่นหกห้าสองไหม
โอ
หกสูง
เอีย
้ทีโต
อีก
เอีย
มาหกอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
เอีย
หกสูงอีกสิบใบ
แล้ว
เอีย
หกสูงสิบใบหกหกห้าหก
หกห้าจะไหวเหรอ
เอีย
ใบ เต็งหกสิบใบ
โอเค อันเต็งหกเอาไปเลยนะ เต็งหกเอาไปเลยเต็งห้า
ทำไมไม่หกห้าสอง
หกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เก้าสิบไป
หกสูงสิบใบเนาะ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่า
เอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหก ห้าหกห้า
หกห้า
สิบไป จบ
จบไป
จบพอดีป่ะ
ใช้เจสี่สองเอียวเจ้า
สี่สองเดียว
นี่แหละ อยู่ในใจ
อืม
อยู่ในใจ
จักบาท
สาวใบไม่หลอกยังมึง
หกหาเอียว
หกห้าเอียว
ผมบอกว่าให้ไว้รุ่มบ่ให้ไปไว้ในใจ เสียของเบิด
มันก็มาตึงตึงตึงอีกเดี
เอาไปไว้ในใจมันบ่ออกซะ บาดนี้อย่าไปไว้ในใจเลย
ก็มันไม่อยู่ในจานเนาะก็ต้องเอาไว้ในใจนี่แหละ
ถามหาอย่างมันมาถือเจ๊เจ๊
เออ ถามหาเฮ็ดหยังถามหาเห็นวกน่ะเดี๋ยวก็สิว่าเบื่ออีกแหละ เออ
เออมีอยู่ยี่สิบใบแต่มีอยู่แต่มันบอกว่า โมโหโมโห
มันบ่หนีไปไสเด้ไอ้ลูก
ไม่คุยแล้ว
มันอยู่ในถ้วยจะหนีไปไหน
หกสี่สอง
หกสี่สองมานี่ จักใบเนี่ย
เศร้า
สามใบ นี่สิบใบเนาะ ห้าสาม
สามเดียว มดแม่ เออมันมดมดจริงๆนะ
ขึ้นขนมแล้วบัด
ได้ขนม
ขนมปังดิ
ขึ้นแล้วเออไม่แน่มันขึ้นมาจังไง
เดี๋ยว อันนี้เด้อ ต้นยาวห้าสามเอียว
จะมารักษามันไว้
มัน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 แกะมันมาขึ้น
เอาวางตากแดดท้องรุ่นได้ไหม
ตากแดดว่าซะ สี่สองหกหกสี่สี่ ใช่ไหมเออมันสิมันจะสิบ่มา
อันนี้ต้นยาวหาสามเอียวเด้อ
ตั้งที่นี่ไว้มันมันมา
สามเดียว
อันนี้กลางหาสี่เนาะ
อืม
หอม
เอาเบิ้งบาทที่นี่เสียเงินอุสิได้เงิน
เอาวะนี่บ่เปิดเนี่ย
เอาเลยเนาะเอามาเอียตังนี่แหละบ่ได้หรอกมันเปลือง เอามาอีก เต็งหากลางหาตามเต็ง หามาใส่สี่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอี่ยวตามยี่สิบใบ หกสี่สอง อ้าว
อิหยังอ่ะ
หกสี่สองสุดยากอยู่
ตัวเต็งไหม
ตัวเต็งเต็งสี่
หกสี่สอง
อืม
ยังเนี่ย
หาสามเอียวนะ
หาสามเอียว
อันเก้ากับหกสี่สองเนาะ ทราบไป
ตอนนี้อยุ่จั่งสิ
อืม
สิบ
เบิ่งเด้อ
มาไหม จับสี่ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปจับหกก็ได้มันหกโหลดมา
สามมาตัวแรกแล้วเจ้าเจ้าโดนแล้ว หกห้าสาม
โอ้ ย
สี่บ่มี
ยังว่าเสียตัวนี้
เต็งห้ากับกากหาต่ำ
บ่มีหยัง
หาสามเอียวถึก หกสี่หยังก็หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกสี่สองหรือหกสี่สาม เจลงหกสี่หยัง
หกสี่สอง
หกสี่สองทั้งสองตาเล่นบ่ ตาแรกหกสี่สองบ่
อืม
บ่แม่นหกสี่สามตัว
ตัวนี้ข่อยเอามากางหยัง
เจ้ากักหาสี่
อันเดียว กางหาสี่
กักหาสี่กับ
เต็งกักหาตามผู้ยายกัน
กักหาสี่กับเต็งสี่
เออนั่นแหละข่อยเชียร์แต่เต็งสามเต็งสามเจ้า
สิบแปดไป
กางหาสี่จับไปเต็ง
อันนี้ข่อยมาจะใส่วะนี่
ห้างยังจักไหวน่ะ
มีคนถือวะนี่
บอ
ข่อยมาต้นยาวไหม โอ้ข่อยเอาสี่สองเนาะ
อ่ะ
สี่สองกับอิหยัง
ยี่สิบห้าเลย มาเลยหกลืมอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้มันอิหยัง
สี่ห้า
ห้าสามห้าสามของข่อย
ห้า
ของข่อยลงหกใบตัวบ่แม่นบ่
หกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ
เดี๋ยว เจ้
นี่กางหาสี่อย่าไปใส่หาตามหายกัน ข่อยสิเสียแต่ตัวเต็งให้เจ้าเต็งสาม
ข่อยเต็งห้า เต็งห้าสองหมื่น
เจ็ดติงหามากากหาซีหรือเปล่า
เต็งห้าสองหมื่น เพิ่นเอาเต็งห้ามากางหาสี่
อืม
อืม
ข่อยไล่หาสี่มากางหาต่ำบ่ได้บ่เสีย
อืม
เพิ่นไล่หาต่ำมาเต็งสี่เพิ่นเสียหลุดเลย
เจอซื้อแต่เต็งหา
เจ้าสองไม้ข่อยสี่หมื่น
เสียเต็งหา
สี่หมื่น
เอาหาสามอีกแล้ว
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เรียบร้อย มานะ
หกห้า หกสี่สาม วันนี้ไปใส่อยู่แต่กำหาอัน
เสียไปอย่างเดียว
วันนี้ไปใส่กระลงเอาติ
สิลงเอาละบาทนี่บ่มาบ่
นี่สิมักยักไหล เต็งหา
จะบ่ดีใจติจะได้เงิน
ข่อยก็ย้านเจ้าเสียนี่ล่ะ
คืนมาก็ได้
เอฟซีทีเลยนะ
คืนให้ฉันก็ได้ฉันชอบ
มันจะฆ่ามันก่อน จะฆ่ามันให้ตาย
ไม่ไม่ฆ่า
ขาหมด
ดวงกำลังมาเราจะไม่
ขา
สองต่ำ
ฆ่าสัตว์
ขาหมด
เต็งต่ำ
ฆ่ามาแล้วนะเป็นฝูง
อันนี้ไม่ฆ่าแบบนี้อันนี้ใช้ยาฉีกโลด
อันไม่ขาดจีบตัวเลย
ทรมานยิ่งกว่า
<laughs> ถ้าเห็นปุ๊บนี่ จับกระป๋องฉีกอ่ะ
ฉีดปุ๊บเลย ตะกี้ก็ฉีดบ่อยแล้วเดี๋ยวนี้เศร้าฉีด ไปเลย
เจ็บป่วยอะไรหรอบ่
ว่ามาเอามาหกหามา เท่าไหร่
หกใบ
หกไปเนาะ
อืม
ห้าสามหกสาม มักสามมา เอา
เปิดดู
เท่านั้นล่ะ เบิ่งเด้อ บ่มีสามข่อยช่วยแล้วข่อย หก หก
ห่วย
สี่
อะไรวะ
ดูดิ
อะไรเนี่ย
แค่คิดซื่อๆก็เสียเงิน
ไม่มีสามสวยแล้ว หาบ่มีเด้อ ข่อยมาที่ใส่บ่นี่
เต็งต่ำหรือเปล่า
เออเต็งต่ำนี่ว่าข่อยย้ายขึ้นไปใส่สาม
สองสามสี่ห้าหก
เสียตาได้ไปแสน แล้วแต่หาเศร้าไว้
หาบ่มีจักเม็ดเลย
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบป้ายี่สิบใบเอง
ได้ยี่สิบใบ มันไม่คุ้มเลย
บ่มีคนลงหกสูงแม่นบ่
บอก
บ่เสียข่อยเสียแต่ทุน